สุดยอดสุดยอด <laughs> พี่น้อง
<chuckles> เอาเครื่องไปขายอยู่โรงเรียนหั้น เอาหยังแหน่ไปขายนะลูก
บางเทื่อก็เอาขนม
อ๋อ
เจ้าหันบ่เอาไปขายนะ
โดย
โอ
อ๋อได้เงินมาแล้วเอามาให้แม่บ่
้
โดย
โอ้
เจ้าอยากให้แม่เป็นแนวใดเกาะ
ขายให้แม่ อยากให้แม่เซาเร็วเร็ว
อยากให้แม่หายอย่าง
อืม
อยากให้แม่หาย
ปกติ
อยากให้แม่ย่างปกติคือหมู่คนอื่น
โอ้ยเนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ๆ ๆ
ข้างนอก
ดีเจ้า
โอ้เฮาก็ได้เข้ามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ว่าซั่นเนาะก็จะได้ถามชื่อ
โดย
โดย
ถามเสียงเพิ่นซะก่อนเนาะ
แม่นบ่เข้าไปเอ่ย
โดย
ว่าเพิ่นชื่อจังใดเด้ว่าซั่นเนาะ
โดย ชื่อซีไว้
โอ
โอ้สีไว้พี่น้องเอ้ย
โดย
อายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุ31 ปี
อายุ31 ปีเนาะพี่
31
โดย
น้องเอ้ย
โอ้ก็แปลว่ายังเป็นน้องเฮาอยู่เนาะบอกกับไผเอ้ย
แม่น
เอาก็ได้กระสอบ
แต่ว่าเมื่อก่อนเนาะเราก็ได้เห็นคลิปทางหลายคู่หลายคนเนาะมาถ่ายทำทางน้องว่า
แม่น
โดย
ทางน้องเป็นหยังเนาะเมื่อก่อนน่ะ
น้องอันนั้นอุบัติเหตุทางรถจักร
โอ
อ๋อ
้อุบัติเหตุเนาะ
เพราะว่าโดยไปซื้อเครื่องมาขายเด็กน้อยนักเรียนแล้วรถน่ะไปตำหมา
อื
รถไปตามมา
โดยหมาคือตายกับหม้องเลย
ม
โอ้เจ้าก็พารถล้ม
แม่นค่ะรถล้มแบบว่าตำห้มาเขาหมามันแล่นตัดหน้ารถหั้นนะ
โอ โอ
โอ้
โดย้ แล้วก็แบบว่า หลังจากหั้นมาแล้วก็ย่างก็บ่ได้หั้นนะหลังจากที่ว่าอุบัติเหตุทางรถมาแล้ว
ขาหักบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
ขาน่ะบ่ได้หักไปกวดแล้วแหละบัดนี้ไปถ่ายรังสงรังสีอิหยังก็ถ่ายมาแล้ว
อ๋อ
โอ
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่มีหยังหักแต่ว่า
้
อือ ๆๆ
ลักษณะที่น้องเป็นนะน้องไปคลินิกลาวเวียด
โดย
แล้วเพิ่นเว้าว่าย้านเอ็นไขว้หน้าหัวเข่านี่ขาด
อ๋อ
โอ้
ก็คือย่างแบบคือคนขาต่ำขาสูงหั้นน่ะ
จั่งซั้นเนาะ
อือๆ ๆ
โดย
เวลาน้องเดินเดี๋ยวนี้ได้สาเหตุจั่งใดไปนี่
ใช้ไม้กันเท้าในไม้
โอ
โอ
กันเท้า
้ เอาไม้กระเท้าเอ้ย
้
โดย
เพิ่นได้ใ
เออ
โดย
ช้ไม้กันเท้าอันนี้บ่
แม่นก็สิใช้ไม้กัน้เท้าแล้วก็ย่าง
โอ
โอ
ต้องได้ใช้ไม้นี่พยุงไป
้
โดยแม่นเพราะว่าไม้นี่เพิ่นก็เอาให้หั้นนะ
ว่าซั้นซะเนาะ อื
มีคนเอาให้มาต่ออันนี้ก็
ม
โอ
ก็คือทางน้องเป็นนี่โดนนะบ่
้
ได้เกือบ7 เดือนแล้วจ้ะ
โอ้ได้เกือบ7 เดือนแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าตอนนี้ทางน้องได้ไปกวดอยู่บ่
ไปกวดหลายรอบแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ลักษณะก็คือเว้ามาว่าย้านเอ็นไขว้หน้าขาดเพิ่นว่าอยากให้ไปกวดแบบว่าเอ็นโดยเฉพาะหั้นนะ
อื ม
โอ
แต่ถ่าย้รังสีหรือถ่ายหยังแล้วมันบ่เห็นมีความแตกต่างที่ว่ามันหักหรือมันหยังมันบ่ได้หักหั้นนะเพิ่นก็แนะนำว่าให้ขึ้นเวียงว่าซี้หั้นนะไปกวดเบิ่งเพิ่นว่าย้านว่าเอ็นไขว้หน้าขาดแท้เพิ่นว่าซี้นะ
อ๋อ
โอ
แต่บ่รู้ว่าขาดน้อยหรือขาดหลายเพิ่นว่า
้ เนาะ
แล้วน้องก็ถามคร่าวๆว่าถ้าเอ็นไขว้หน้าขาดแล้วค่ารักษาเท่าใดว่าซี้นะเพิ่นบอกว่า40-50
อืม
ล้านว่าซี้นะ
โอ้ 4-50 ล้าน
อ๋อโตเนาะ
โดยน้องก็เลยแบบ
โอ้
บ่
เป็นจำนวนเงินก็หลายเติบ
สามารถไปต่อได้หั้นนะ
โอ้
แบบเกี่ยวกับว่าเงินคำก็บ่หลวงบ่หลายว่าซี้
เนาะ
โดยในลูกสบายดีไหมลูกโดย
โอ้ลูกบ่นี่
สบายดี
สบายด
ไปก่อนลูกหลา
จ้า
ี
น
สบายดี
โอ้สบายดี
อ๋อ
เด้อ
เด้
หากเลิกโรงเรียน
ลูกสาวกก
อหลานน้อย
เนาะ
บ่นี่
เอ้ย
ลูกสาวคนที่สอง
คนที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเอื้อยทั้งน้องนี่มีลูกกันจักคนเนาะ
อ๋อ
ลูกสามคน
ลูกสามคน
โดย
อืม
ยิงนี่จักคนล่ะนี่
ผู้หญิงสองชายหนึ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เธอเบิ่งลูกหน่อยเด้อ
<laughs>
เพิ่นแล่นไปแล่นมาย้านรถ
เนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
โดย
เพราะว่ามันเป็นหนี้เพิ่นอยู่ตอนนี้
แม่นก็เป็นตอนนี้ก็กู้ยืมเงินเพิ่นก็
อืม
ยังมีอยู่
โอ้ หนักห่วงพอสมควรเนาะบ่าวกับไผเนาะ
แม่น
แต่ว่าทั้งผัวนี่ไปเฮ็ดเวียกหยังแต่ละมื้อทุกมื้อนี้
ก็เฮ็ดเวียกทั่วไปไผจ้างหยังเพิ่นก็เฮ็ดว่าซี้หั้นนะพอได้มาเยียวยาครอบครัวนี่แหละ
อ๋อ
ว่าแต่ข้อยรถล้มลงไปข้อยก็หาสิมาขายเครื่อง <laughs> ขายเครื่องนักเรียนเด็กน้อยนักเรียนก็คือรู้หั้นแหละ
โดย
อ๋อ
เนาะขนมนำเด็กน้อยหั้นนะ
ถือว่าหากะเปิดบ่หั้นร้านก็
โดยหาสิขายเพราะว่าอันนี้ก็เช่าเพิ่นเด้
อ๋อ
เช่าขออยู่นำเพิ่นว่าซี้
โอ
อ้
ข้อยนึกว่าดินืเจ้าได้นี่นะ
ม
บ่
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นโดย
เช่ามาขาย
โดยขออยู่ขอขายนำเพิ่น
พอได้ โอ้พอได้เงินได้คำเนาะ
โดยพอได้ซื้อกระต้มขนมให้ลูก
อืม
เวลาเจ้านั่งวันนี้ก็ปวดอยู่บ่
ซื้อหยัง
ปวดมันสิออกร้อน
อ๋อ
ถ้านั่งหลายๆก็ออกร้อน
อ๋อ
ไปไสก็ได้ใช้ไม้คันบ่ใช้ไม้ก็ย่างก็มันอยากล้มว่าซี้นะ
โดยเนาะ
อาๆๆไปซื้อเครื่องซื้อของได้ซะบัดนี้
ซื้อเครื่องซื้อของก็อันมีคนมาส่งให้แล้วก็ให้ค่าส่งเพิ่นว่าซี้
ไป อ๋อ โดย
เพราะว่าไปเองก็บ่ค่อยสะดวกไปเอง
แม่น
ๆไปซื้ออยู่ซิโนพู้นบ่เครื่องของอะ
แม่นเพราะว่าน้องสิโทรให้คนมาส่งเขาไกลไปไกลมาแต่ละมื้อนั่นนี่เด้เพิ่นลงตลาด
อ๋อ โดยๆ
เพิ่นก็สิซื้อมาให้
พี่น้องเนาะแต่ว่าที่เพิ่นเล่าเรื่องมาก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อา
ก็เรื่องการใช้จ่ายก็หนักพอสมควรพี่น้องเนาะถ้าว่าทาง FC ท่านใดเนาะได้ยินเรื่องราวถ้าว่าอยากดูตนสงสารเพิ่นว่าซั่นเนาะ
โดยแม่น โดย
เจ้า
โดย
ทางเฮาด้วยความยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าแล้ว โดย โดยสาธุแหล้วแบบขอให้แบบ FC หรือผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่แบบเมตตาเนาะคิดเห็นหั้นนะแต่
เพราะว่าทาง เจ้าพี่น้องเอ้ย โดย
โดย
บ่หลวงบ่หลายก็ขอสักกินหืดกินยานะพอได้
โดย
อืมบ่ได้ไป
ปัวสาธุแหล้วคันบ่
บ่ได้ไปต่อหืดต่อ
โดยพ่อแม่พี่น้อง
แม่นโดยคันบ่หลวงบ่หลายก็คือรู้แหล้วลูกก็สามคนข้อยก็ได้
ยาเนาะ อาๆ
โดยเนาะ
อืม
เพราะว่าผู้น้อยก็มีแต่2 ปีปลายหนึ่ง ก็ลำบากอยู่ช่วงนี้ก็ได้แข้งขา
โดย
โดยๆ
ก็มาเป็นแบบนี้
โอ้
หาเงินหาคำก็คือรู้หั้นแหละทั้งกินยาแหน่ทั้งลูกแหน่
เนาะ
ทั้งส่งลูกเรียนแหน่เนาะ
แม่นลูกเรียนนี่เด้ลูกก็ บางมื้อก็เอาขนมไปขายอยู่โรงเรียนลูก
อืม อ๋อ
ไปขายเด้ลูกสบายดีเว้านำเพิ่นเด้
สบายดี
สบายดี อืมชื่อจั่งใดลูก
โอ้เรียน ห้องใดแล้ว
เรียนหก ป.2
อ๋อ
เขียนชื่อเป็นบ่
เป็น
โอ้เก่งหลายเด้อเรียน
ปสอง
เจ้าชื่อหยังบอก
เก่งๆ
ชื่อหยังน้อ
เพิ่น
ชื่อวลิสา
วาริสา
ชื่อแท้จ้ะบ่ชื่อหลินจ้ะได้ลูก
ชื่อหลินชื่อปามี่
สิปามี่
อืม
โอ้พี่น้อง
ปา
น้อง
เอ้ยลูก
มี่
ปามี่เนาะชื่อ
เพิ่นก็น่ารักพี่น้อง
เป็น
ดินเพิ่นน่ะ
เอ้ยเนาะ
เป็นผู้กกบ่ผู้นี้น่ะ
เจ้า
ผู้ที่สอง
ที่สองอ๋อ
โดยผู้กกก็ไปโรงเรียน
โดยๆๆ น้องปามี่เนาะ
ไปโรงเรียนมื้อนี้น่ะแม่เอาเงินให้จักพันละมื้อนี้น่ะ
เอาให้5,000
อื
5,000คุ้มบ่
ม
ซื้อกินซื้อหยังกินซื้อจาม
ที่จาก
ซื้อจาม
ที่ตามน้าแม่
เอ
โอ้ชื่อนำแม่โอ้ย
อชื่อนำแม่โอ้ดีๆเนาะ <laughs>
สื่อสารนำแม่เจ้าของอีก
เงินจะได้หมุนเวียนอยู่ใน
ใช่
เงินก็ได้หมุนเวียนไปหมุนเวียนมา
ครอบครัวเราเออ
เนาะเพิ่นนี่เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่อนอื่นก็บ่ซื้อมาซื้อนำแม่บ่
โอ้เนาะ
โอ้พี่น้อง
มันบ่แซ่บส่ำของแม่เรากิน
โอ
เอ้อ
บ่แซ่บส่ำของแม่บ่ สุดยอดสุดยอด
<laughs>
พี่น้อง
เอาเครื่องไปขายอยู่โรงเรียนหั้นเอาหยังแหน่ไปขายนะลูก
บางเทื่อก็เอาขนม
อ๋อ
เจ้าหั้นบ่เอาไปขายนะ
โดย
โอ
อ๋อได้เงินมาแล้วเอามาให้แม่บ่
้
โดย
เจ้าอยาก
โอ้
ขายให้แม่
ให้แม่เป็นอะไรก็
อยากให้แม่เซาเร็วเร็ว
อยากให้แม่หายย่าง
อืม
อยากให้แม่หาย
คือ
อยากให้แม่ย่างปกติคือหมู่คนอื่น
โอ้ยเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยๆๆ
ข้างนอกเพิ่นก็
น้องๆเพิ่นก็
แม่
อยากให้แม่ดีให้อยากให้แม่เศร้าอยากให้แม่หายไวๆเนาะ
อืม
เจ้าไปวัดแล้วเจ้าไปขอหยังเกาะ
อืม
แต่ขอให้แม่แข็งเซา ขอให้แม่เซามาคืนกลับคือเดิม
อืม
แม่เป็นคือเก่าคือ
โอ้
โดย
เพิ่นไปขอ
เดิม
เออๆไปขอพร
พร
แม่
อยู่วัดบ่ลูก
โดย
อ๋อ
อยากให้แม่ย่างมาเป็นคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
พอได้เลี้ยงลูกบ่
โดย
โดย
<laughs>
หาเงินเลี้ยง
เออ
ลูก แล้วก็เลี้ยงแม่
อ๋อ
แพงแม่ที่สุดเนาะ
โดย
โอ้
อืม
คือเพิ่นไปซื้อก็บ่ได้ซื้อของผู้อื่นไว้ซื้อของแม่
อา <laughs>
<laughs> น่ารักน่ารัก <laughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
จ้า ครอบครัวเพิ่นเป็นครอบครัวที่ว่าอบอุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
การหาเงินหาคำก็สมควรแต่ว่า คาดบ่ถึงเนาะ
โดยมันแรงเราบ่ถึงว่าซั่นซะเพราะว่ามัน4-50
พี่น้อง โดย
ล้านมันก็หลายเติบเนาะสำหรับที่ว่า
แม่น
ไปมาบ่ได้ว่าซี้นะถ้าไปมาได้มันก็ถ้าผู้ไปนั่นมันก็สิว่าบ่หนักแต่สำหรับน้องก็ว่าหนักอยู่ใดส่ำนี้
โดย
แม่น
โดย เพราะว่าแข้งขาเราก็เป็นแบบนี้ไปทำงานอยู่ไสหมู่ก็บ่เอา
แม่น
แม่นเนาะ
โดย พอได้แต่ค้าขายไปซี้แหละพอได้กินแต่ละมื้อ
ค้าขายก็เรื่อง
อืม
ขนม
สะดวกก็บ่อยากปานใดเนาะ
แม่นเพราะว่าใดๆก็จ้างหมู่เบิดทุกอย่างหั้นนะ
แม่น
กำไรก็บ่หลวงบ่หลายแบบไปจ้างหมู่เนาะคันไปก็ไปบ่ได้
แม่นๆ
คันลงตลาดก็เพื่อสิย่างกลับมาอีกก็ ผู้ดีเพลพู้นแหล้วเพื่อมาขายอีก
<laughs> ซื้อเครื่องซื้อของหิ้วหนักหิ้วหยังอีกเนาะ
โดย
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เจ้าก็ได้
ปีนี้แหละบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าตอนที่น้องเป็นแล้วรถล้มพอดีตอนช่วงที่น้องอุบัติเหตุพอดี
เนาะเลยบ่ได้เฮ็ด
แม่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดปีนี้
ข้าวนี่แม่นว่าได้ซื้อกินแล้วบัดเนาะ
โดยได้ซื้อหั้นแหละ
โต ได้
หนักหน่วงเติบเพราะว่าซื้อข้าวมันก็แพงเดี๋ยวนี้เนาะ
เนาะ
แม่นข้าว
แพงซ้ำศอกหนึ่งนี่ต่ำสุด700,000แล้วเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้มันแพงมันหยังก็ได้ เป็นจั่งใดเนาะมันเป็นช่วงที่ว่ารถล้มพอดีตอนที่ว่าเพิ่นตกกาหั้นนะ
อืม
เลยว่าเฮ็ดบ่ได้
โอ้ถือว่าอันนั้น รถล้มมานี่หากันล้มหม้องนั้นนี่หม้องหนึ่งนี่บ่
แม่นเพราะว่าตอนที่ว่าเริ่มสิมาเฮ็ดร้านแล้วกู้เงินเพิ่นกู้เงิน15
อ๋อ
ล้านเด้ที่ว่า
อืม
มาเฮ็ดร้านนี้ตั้งใจก็คือสิมาค้ามาขายในร้านนี้
โอ้
แต่ว่ารถล้มลงก่อนก็บ่ยังบ่ได้เฮ็ดก็หาสิมาเปิดนี้
ยังบ่ได้เฮ็ดยังบ่ได้กันยังบ่ได้ขายฮอดอันขึ้น
แม่น
อันกู้เงิน15ล้านนี่ก็แปลว่าทางน้องนี่เป็นหนี้เพิ่นได้แต่ตอนนี้เนาะ
มาขายเครื่องซ้ำ
แม่นก็เป็นตอนนี้ก็
อ๋
โอ
ยัง
อ
ทีแรกนี่เพิ่นกู้เงินว่าสิ
ผ่อน้ดอกเพิ่นอยู่
มา
มา
มาค้าขาย
ค้าขาย
แม่น
พอดีซ้ำเนาะกู้มาปัวตัวเองเนาะ
ปัวตัวเองก็บ่ทันได้ปัวซ้ำเพราะว่ามาปลูกร้านนี่ก็พอดีเบิดเลย
อ๋อปลูกร้านก่อน
พอดีเบิดอะเด้เนาะ
โดยพอดีเบิดน้องก็เหลือเงินดำล้านก็ไปหาหมอก็บ่พอซ้ำนะ
อืม
โอ้
ก็ไปกู้มานำเอื้อยนำน้องมาไปหาหมอต่อ
โดยเนาะ
โดย
บัดนี้ก็ทางน้องก็ได้ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยทางเราก็ขอวอน
โดย
FC ทั้งผู้ใหญ่ใจดีและกับผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
โดย
ถ้าว่าเห็นคลิปของพวกเราทีมงาน ทั้งบ่าวใต้ทั้งบ่าวลาทั้งบ่าวกำไพบ่าวสุขบ้านเฮาแล้ว ถ้าว่าเนาะอยากฝากเงินมาช่วยเหลือทางน้องทางเราจะเป็นสะพานบุญให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เจ้า
โดย
โดย
โดยเนาะ
ทางทีมงานเราก็ยินดีเนาะที่
แม่น
เจ้า
เป็นสะพานบุญให้ อา
เงียบ
ปากหมอกเลยข้อย
อา
ฝากบ่ออก โอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ซ้ำน้องน้อยเฮาซ้ำว่าซั่นเด้
แม่น
เอา
เนาะ
ถามได้เด้อเพิ่นนี่
จานอื่นไปขายอยู่โรงเรียนพี่น้องเนาะ
<chuckles>
เฮ็ดได้
อะฮะ
บอก
ขอให้ไปละมู
อ่ะขอวอนผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดได้ใด
ขอวอนผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งดู
อา
บอกบ่เป็น ให้ผู้ใหญ่
ขอให้ผู้ใหญ่ตาดี
ผู้ใหญ่ใจดี
เว้าใหม่
พอดีๆพอดี
เว้าใหม่เว้าใหม่เอา
พอดีเอาพอดีว่าดีๆลูก
เว้าใหม่เด้อลูก เว้าใหม่เด้อนะ
อ่ะขอให้ผู้ใหญ่
อืม
ลูกหล่ะ
ใจดี
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี เห็นช่องตัวนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
โดย
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือแม่
ช่วยเหลือแม่ข้อยหน่อยเด้อ
อื
เลย
มเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ทางนอกเพิ่นก็
นะ
อา
เลย
น่าฮักอยู่พี่น้องเอ้ย
อา
เนาะ เจ้า เป็นจังไดล่ะทีมงานเฮา
อา
เนาะก็ได้อบรมนำเพิ่นหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็
อารมณ์ เจ้า
โดย
พอรู้เรื่องราวของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
เนาะ
เจ้า
เจ้าก็จะให้เพิ่นไปขายเครื่องขายของว่าซั่นเนาะขายจามเอ็น
โดย อา
พี่น้องเนาะ
หาข้าวหาน้ำสู่ลูกกินก่อนแหล้วบัดเนาะ
เลย
มันก็ตอนนี้ก็เพิ่นเลิกโรงเรียนมาตอนเที่ยงแล้วอา
แม่น แม่นเพียงพอดีเนาะทางเราก็จะอำลาพระจากเพิ่นกลับบ้านซะก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อน้องล่ะ
อา สบายด
สบายดี
โดย
สบาย
ี
สบายดี
เนาะสบาย
ดีครับ
เด้อ
ดี